เอกกี้ ซี ยู สวัสดีครับ
ว่าอย่าได้เอาอ่ะ
สมบูรณ์โอ้โหเหมือนคุณนายเลยอะ เหมือนคุณหญิงอะไรเลยอะ
เชื่อ ไม่มีเงินทำไม่ได้นะ
เหมือนไอ้นี่อะ ไลออนคิงอะ
โอ้ยอย่าได้หรอ
ใช่ดิ ก่อไฟนึ่งข้าวอยู่ เอฟ ซี แอบมาส่องดูว่า เขาคือใคร <laughs> เขาคือใครมานึ่งข้าวให้ผม เนาะ
ว่านะ
<laughs> โอ้ผมนึกว่าใครมาแอบนึ่งข้าวให้ผม ที่ไหนได้เขาคือพญาราชสีห์นี่เอง <laughs> เอ๊ะอะไรกันนี่ เดี๋ยวผมจะ ไปเปิดร้านเนาะปุยเขานึ่งข้าวนะ เอฟ ซี นะครับ ผมจะไปเปิดร้านนะฮะ อุปกรณ์ตะกงตะกร้า โอเค ฮัลโหล พญาราชสีห์ ไปเปิดร้านเลยก่อนนะ <laughs> นะฮะ เอฟ ซี เช้าเช้าอากาศดีดีนะครับสดชื่นสดชื่น พระอาทิตย์ขึ้น ขึ้นเร็วเนาะ ตีห้ากว่าๆนี่ก็เห็นพระอาทิตย์แล้ว เช้ามีแห้งสดใส ท้องฟ้ามืดครึ้มนะฮะ อันนี้ว่านหางจระเข้นี่เดี๋ยวจะหาทางขยายอยู่ ให้ได้เยอะๆอยู่ ดอกเข็ม ดูดอกไม้ยามเช้าหน่อย ตัดกับทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง นะฮะ มาเปิดร้านกันก่อนนะครับ หัวใจติดดิน สวมกางเกงในเก่าๆ อันนี้ก็ดอกบัวสวรรค์โอ้งามงามตาเหลือเกิน สามสี่ดอกก็รู้เรื่องเอาอยู่ อ่า ปึ๊บ มาชมการเปิดร้านของเอกกี้ซียู <coughs> ตอนเช้าๆนะฮะ ครับ นะครับ โอเคต้มกาแฟก่อนฮะ ต้มน้ำร้อนก่อนไว้ดื่มกาแฟตอนเช้าก่อนนะครับ เอฟ ซี เติมน้ำแข็งก่อนครับ ครับ รอน้ำร้อนเดือด มาจัดกาแฟ มาแล้ว กาแฟก็อร่อยเช้าๆต้องจัดกาแฟ เอามามานั่งดื่มกาแฟกัน เอฟ ซี ดื่มกาแฟกันแต่เช้านะจ๊ะสดใสโอ้ฟ้าครึ้มฟ้าขนอง โอ้โห ร้อนร้อนร้อน ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ผมพาดูบรรยากาศ เช้าเช้า นะครับ การ ใช้ชีวิตยามเช้าของชนบทที่นี่เนาะวันนี้มันเป็นวันวันเสาร์นะครับวันเสาร์พี่น้อง ก็ค่อนข้างเงียบหน่อยถ้าเป็นวันธรรมดาจะครึกครื้นหน่อยเช้าเช้าเด็ก จะมาหา ผู้หลักผู้ใหญ่หาอาหารให้เด็กน้อยเนาะ แนวอยู่แนวกินขนมข้าวต้มก่อนไปเรียนเนาะ แต่เช้านี้ก็ วันเสาร์ ก็สายๆนู่นแหละนะฮะลูกค้าถึงจะเข้าร้านเอกกี้ซียูเนาะ ตอนนี้ก็นั่งโซเล่กับ เอฟ ซี ไปก่อนนะครับ โอ้ยร้อนอ้าว เอฟ ซี ขออนุญาตฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราไปพบไปเจอกันคลิปหน้าเนาะนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กีซียูในเด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย